ในการรับปริญญาเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมคอนเทนต์ใน
อืม
TikTok เองเนี่ยวันที่เด็กจบม.6 แล้วเด็กไปรับใบประกาศจากผู้อำนวยการโรงเรียนเราอะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันสำเร็จการศึกษาของฉันบางคนเด็กบางคนเดินเข้าไปทำท่ากอดคอผอ.ผอ.ก็กอดกลับแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีการถ่ายรูปซึ่งหลายคนก็จะมองว่ามันไม่เหมาะสมบางคนก็บอกเฮ้ยน่ารักดีออกวันสำคัญวันนั้นน่ะเป็นวันของมหาลัยเป็นวันของสถานศึกษาหรือเป็นวันของเด็กจบปริญญาตรีก็รับปริญญาใช่ไหมเดี๋ยวนี้โรงเรียนเองเนี่ยไม่ว่าจะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชั้นม.3 สำเร็จแล้วชั้นม.6 สำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีคอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นรับใบประกาศซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยเรารับปริญญาเนาะ1เราจะต้องซ้อมรับใช่ไหมเดินก้าวชิดก้าวชิดเริ่มขาซ้ายก่อนนะแล้วตามด้วยขาขวาทุกคนจะเดินไปเป็นอย่างระเบียบแล้วมันจะมีซ้อมย่อยซ้อมใหญ่ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยหรือสมัยนี้ก็ตามบางมหาลัยเขาเชื่อว่าในการรับปริญญาเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมพิธีรับปริญญา
อืม ก็แล้วแต่มุมมองนะ
แล้วคิดว่าการรับปริญญาหรือการรับใบประกาศเนี่ยวันสำคัญวันนั้นเป็นวันของมหาลัยเป็นวันของสถานศึกษาหรือเป็นวันของเด็ก
ถ้าความคิดส่วนตัวก็ทั้งสองอย่าง
คิดยังไงเกี่ยวกับว่ารับปริญญาต้องตัดผมเรียบร้อยเรียบร้อยมากห้ามย้อมสีตัดผมเลยนะไม่ใช่แค่รวบอย่างเดียว
อืม
ให้ตัดเรียบร้อยคิดยังไง
ก็แล้วแต่สถานการณ์
ต้องเล่างี้ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาไม่มีซ้อมย่อย
อืม
เขาดูหน้างานเลยตอนนั้นเท่าที่จำได้เลยรับปริญญาที่เมืองนอกมา4ใบเนี่ยหนึ่งไม่มีการซ้อมก่อนเข้ารับเขาก็จะบอกว่าได้ยินชื่อตัวเองให้เดินไปรับง่ายมากเลย
อืม
นี่คือวิธีการที่ง่ายมากทำไม่ถูกดูคนข้างหน้าเขาบอกแค่ว่าให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นแล้วเขาบอกว่าชุดข้างในเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้แต่ขอให้สุภาพทีนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้ใส่ชุดประจำชาติ
อืม อืม
อันนี้คือเมืองนอกเมืองไทยอาจจะมีพิธีรีตองที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในปัจจุบันนี้มันยังคงต้องเป็นแบบนั้นไหมเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้คอนเทนต์ใน TikTok เองเนี่ยวันที่เด็กจบม.6 แล้วเด็กไปรับใบประกาศจากผู้อำนวยการโรงเรียนเราอะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กว่าเฮ้ยวันนี้เป็นวันสำเร็จการศึกษาของฉันบางคนเด็กบางคนเดินเข้าไปทำท่ากอดคอผอ.ผอ.ก็กอดกลับแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีการถ่ายรูปซึ่งหลายคนก็จะมองว่ามันไม่เหมาะสมบางคนก็บอกเฮ้ยน่ารักดีออกเราก็ต้องมานั่งคิดดูว่าตอนนี้ในสถานการณ์ในโลกปัจจุบันเนี้ยยุคดิจิทัลแล้วอะเราคิดเห็นกันยังไงแต่ส่วนตัวบอกเลยว่าเราเห็นด้วยเพราะเรามีความรู้สึกว่าวันรับปริญญาหรือวันรับประกาศวันสำเร็จการศึกษาเป็นวันของเด็กไม่ใช่เป็นวันของครูไม่ใช่เป็นวันของสถานศึกษาและบางคนก็พูดว่าทำอะไรให้เกียรติสถานที่ด้วยสถานที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตไม่ใช่วัดนะวัดอีกเรื่องหนึ่งโบราณสถานอีกเรื่องหนึ่งโรงเรียนคือเป็นแหล่งที่เด็กเขามาใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าไอ้วันแบบเนี้ยถ้าทำอะไรที่เด็กมีความสุขที่มันไม่เกินเลยผมว่ามันก็ไม่น่าเป็นไรวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้นะครับ บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ พบกับงาน Joint Master เรียนต่อป.โทต่างประเทศ เรียนที่ไทย 3 เดือน ที่เมืองนอกอีก 8-9 เดือน ได้วุฒิป.โท พลาดไม่ได้นะครับ ในงานมีทุนส่วนลดมากมาย และพบกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ British Academic Center ISU Tower ชั้น 15 สุขุมวิท 31 ลงทะเบียนเข้างานที่เบอร์โทรและ Line แอดด้านหน้านี้เลยครับ ครบรอบ 10 ปีกับ Joint Master Program ที่นี่ที่เดียวที่ British Academic Center มาเจอกันให้ได้นะครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง